แกดูซิฉันได้อะไรมา ฉันไปได้ปลาจ่อมมาค่ะ วันนี้จะกินปลาจ่อมนะคะ บอกสามีเรียบร้อยว่าฮาโมะจะมาจะปิดใช้บริการประมาณ 5 วัน
ปลาจ่อมมันจะคล้ายๆปลาร้าแกมันจะเหมือนของหมักของดองนะคะกลิ่นมันก็จะแบบแรงบอกสามีงดเสิร์ฟฮาโมะจะมาก่อนช่วงนี้กลัวกลิ่นจะตีสมัยตอนเด็กๆอยู่นครสวรรค์นะแม่เคยเอาปลาจ่อมให้กินนะคะ
ก็เลยบอก ขึ้นหน้า
ก็เลยรู้สึกว่าเออมันอร่อยดีนะแล้วก็ไม่ได้กินมันมานานมากแล้วนะคะ พออายุประมาณ 30 กว่าอย่างเงี้ยโอ้อยากกินปลาจ่อมอีกรอบนึงเออก็เลยไปสั่งมานะคะ วันนี้ได้มา2กระปุก2 กระปุกนี้ได้มาในราคา
ปุก
1,200 บาทนะคะ ถ้าเกิดคิดเป็นเงินไทยนะ แต่ว่าเป็นพี่คนไทยที่เขาเอาของมาขายที่อเมริกานะคะ ออมสั่งซื้อ 1 กระปุกออมก็จะเก็บไว้กินนะคะ
เขามา
ส่วนอีกอันนึงเนี่ยจะเก็บไว้ให้แม่นะคะ แม่น่าจะชอบกินมากนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดไปหาแกที่เวกัสเนี่ยจะเอาไปด้วยเปิดออกมานะคะกลิ่นแบบฟุ้งกระจายมาก
เปิด
โอ้โห ตีขึ้นหน้าเลยนะคะกลิ่นแบบเค็มๆเปรี้ยวๆนะคะแบบนี้ละเนาะก็ยังไม่คุ้นชินเท่าไหร่นะคะ ตอนเปิดฝาวันนี้ก็จะทำเมนูยำปลาจ่อมนะคะ
วันนี้
ก็จะมีตะไคร้ซอยแล้วก็หอมแดงซอยแล้วก็พริกนะคะแล้วก็จะบีบมะนาวลงไปนะคะ ไม่รู้ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ก็ฉันก็อยากกินนะวันนี้จะกินกับข้าวไม่แน่ใจนะว่ามันสามารถทำเมนูอะไรได้บ้างนะคะ
ออมก็
ถ้าเกิดใครมีคำแนะนำเนี่ยบอกมาได้เลยนะคะ อยากกินอะไรที่มันแปลกๆหลังจากที่ปรุงเสร็จสรรพแล้วเนี่ยรสชาติก็ประมาณเค็มๆเปรี้ยวๆงงๆอยู่นะคะยังไม่คุ้นชินนะคะเราก็ไปได้หน่อไม้ต้มมานะคะ
แปลก
แต่จะบอกว่ามันขมมากเลยค่ะคุณน้าค่ะไม่น่าสั่งมาเลยตอนที่ดูเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นหน่อไม้ลวกนะคะ
ตอน
แต่ทำไมมันขมขนาดนั้นนะคะ ขมจะถึงขั้นแบบกินไม่ได้เลยแกค่ะวันนี้จะมากินข้าวให้ดูนะคะ
มาค่ะ
ใครที่ยังไม่เคยเห็นออมกินข้าวสวยร้อนๆนะคะ มาดูได้เลยนะคะ วันนี้ฉันจะกินข้าวกับปลาจ่อมแล้วก็แกงคั่วกลิ้งวันนี้ก็กินกับผักแค่นี้ก่อนนะคะ
จ้ะ
เพราะว่าในตู้เย็นเนี่ยไม่ค่อยมีผักอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยไปซื้อมาเติมนะคะรสชาติก็ได้อยู่นะคะ อารมณ์แบบคิดถึงบ้านอยู่นะ
ให้
ให้ feel เหมือนกินปลาร้าค่ะ แต่เป็นปลาร้าที่แบบมีรสเปรี้ยวนะคะ ส่วนปลาข้างในอ๋อไม่รู้ว่าเขาทำมาจากปลาอะไรนะ มันเป็นปลาตัวเล็กตัวน้อยอะค่ะแซ่บอยู่